ฮัลโหล Hello ทุกคน สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ทะเล นี่เกาะล้านนะครับทุกคน โอ้โห เราพาจระเข้เรามาเที่ยวทะเล ว้าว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  นี่เลยปล่อยจระเข้ลงน้ำทะเลไปเลย Oh my god ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่เราอยู่ที่ เกาะล้านนะครับทุกคน โอ้โห และนี่มังกร มังกรเขียว โอ้โห สงสัย ผ่านหมดแล้วนะครับ ไม่เดินแล้ว โอ้ นี่จระเข้กำลังจะลงน้ำไปแล้ว และนี่ก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับ มาเที่ยวทะเลกันวันนี้ โอ้โหจระเข้เป็นอะไรไป นี่ ว้าว นี่เจ้าจระเข้ ไดโนเสาร์ เดี๋ยวข้าจะ เอ้ยพาไดโนเสาร์ไปเลยไปเล่นน้ำทะเลเลย นี่เรามีหมาน้อยมาด้วยนะทุกคน โอ้โหหมาตัวนี้วิ่งไวมาก Dog โอ้ตีลังกาเลยทุกคน ว้าว นี่ช้างน้อย ช้างแม่มดอยู่ที่ทะเลแห่งนี้ ไปเลย โอ้เรามีกระต่ายน้อยด้วยทุกคน นี่คือ rabbit กระต่ายน้อย โอ้โห จ๊ะเอ๋ มาแล้ว อุ้ยกระต่ายไปแล้วกระต่ายไปแล้ว โอ้โหอยู่ริมทะเล จะลงน้ำใช่ไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าง โอ้ยช้างขาหักไปแล้วทุกคนให้ตายสิ เกิดอะไรขึ้น เจ้าจอร์ด ขาช้างโดนจระเข้กัดคาบขาหักไปแล้ว นี่ โอ้โหโอ้กระต่ายกระต่าย มาเลยมาพร้อมกับเจ้าหมา นี่กระต่ายมาแล้ว โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย